แค่ไหน
ลองดู ไม่หายใจเข้าออกเป็นการแต่งเพลงไหม
คิดอะไรได้ก็ร้องเลย
เนื้อ
ฉันจะรักเธอไปนานแค่ไหน เบนซ์กินนี่ป่ะอกไก่ป่ะ เอาป่ะ
เออ
อ่ะฝากไว้ก่อนเดี๋ยวสุดให้ กินไข่ป่ะ
ไม่เป็น
เฮ้ยไข่เหรอ
ฮะ
เออเอามาก็ได้
อิ่มแล้วอะ ไข่แค่สองฟอง
เดี๋ยวเขาออกเป็นแต่งเพลงครับผม วันนี้พี่โอน่ารักจัง
โอ้ยหนาวมากเลยพี่โบยังไม่ตื่นเลยอะ
แต่งข้างท้าย
เฮ้ยรีบปลุกดิ
พี่โบฮอต
อ๋อแต่พี่บัวไม่อาบน้ำนี่
ใช่
ฮะ
ข้าวกูยังไม่กิน
ไม่มันไม่อาบน้ำพี่บัวจะไม่อาบน้ำมันเรียนแดนไงอะไรอาบน้ำหลัง
ไม่อาบน้ำเหรอ อ๋อ พี่เกียบ กินข้าวได้แล้ว
อยากให้เธอ
อยากฟังเพลงผู้หญิงที่ดีที่สุดอะ
รู้ ว่า
เหมือนปีนี้เขาไม่ได้ต้องการความแตกต่างปะ ใครเป็นแนวไหนเขาก็จะให้แต่โจทย์เพลงแนวนั้นมาแบบเพื่อให้ดึงศักยภาพในแนวนั้นออกมาให้ได้มากที่สุด
ไม่รู้อะเป็นหนักขึ้นเหรอ
อ้าวเบนไม่เวฟของตัวเองก่อนนะ
อืม ไปกินข้างนอกไหมไม่หนาวอ่ะ
เอ อพิงนอกอันนี้เรื่องจริง
เอออะไร
ไปแล้ว อ๋อจ้า
วันอาทิตย์นี้ ถ้ายังอยู่แบบ ใครจะมาพูดอะไรวะหมายถึงว่าใครมาพูดเรื่องอะไร อย่าง ที่ผ่านมาก็พิธีกรใช่ไหมแล้วก็มีแต่งเพลงพี่วันถ่ายแล้วก็อะไรวะ
อืม
พี่ต้น
นักแสดงเปล่า แต่นักแสดงก็มีครูต่อแล้วเนาะ แต่ก็อาจจะต้องมาพัฒนาเรื่องการแสดงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วใครวะเป็นนักแสดง
การเต้นบ้างหรือเปล่า
พี่ตุ้ยเหรอ พี่ตุ้ยพี่บอยเหรอ
ไม่แน่หรอก เฮ้ยมาเร็ว
อืม
ไม่ไหวละ นั่งไปก่อนนะ
ขี้แตกเหรอ ฉันต้องทรมานถ้าเธอไม่แคร์ก็บอกได้ไหม ไม่มีเหตุผลอะไรที่ฉันจะทนอยู่ อย่าทำแบบนี้ถ้าเธอไม่คิดอะไร เธอก็ทิ้งฉันไป เดินไปจากชีวิตฉัน ไม่อยากจะเจอ ความรักที่มันต้องมีแต่ผิดหวัง ให้เวลาให้พอทำใจ สุดท้ายแล้วฉันจะไป ให้ไกลเธอ อย่าทำแบบนี้ ถ้าเธอไม่คิดอะไร เธอก็ทิ้งฉันไป เดินไปจากชีวิตฉัน ไม่อยากจะเจอ ความรักที่มันต้องมีแต่ผิดหวัง มีเวลาให้พอใจ อยากจะ ท้ายแล้วฉันจะไป ไม่อยากต้องเสียเธอไป ต่อให้เราอ้อนวอนเท่าไร จะไม่รักก็พอ จบแล้วเหลือเพลงใหม่ วันเวลาที่แสนดี ในตอนนี้ ฉันยังคงมีเธออยู่ไหม ภาพในหัวใจ เธอยังเก็บมันอยู่ใช่ไหมเธอ ที่ถามมาในคราวนี้ ไม่หวังว่าจะได้คำตอบที่ต้องการ เพราะทุกๆอย่างที่ผ่านมา เป็นเพราะฉันเองที่ทิ้งเธอ ทำร้ายเธอด้วยการพูดจาที่ร้ายแรงทุกครั้งไป แต่รู้ไหม ว่าฉันก็เจ็บ ว่าฉัน ก็เสียใจ แต่สุดท้ายถ้าเธอต้องไป ฉันไม่ขอไม่โทษอะไรอยากพูดสิ่งนี้ให้เธอเข้าใจ ที่ทำไปเพราะฉันไม่รู้ตัวแต่ก็รู้เวลาไม่พอหรอกที่ให้ฉัน แก้ไขอะไรมันคงไม่ทันแล้ว ก่อนลากันวันนี้ฉันขอเพียง บอกว่ารักเธอ No, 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 no. จากนี้ให้เธอโชคดี คือคนที่รักเธอกว่าใครอย่าเป็นเหมือนฉันที่มันงี่เง่าเกินไปโปรดอภัยคนครั้งนี้ ที่ทิ้งเธอทำร้ายเธอด้วยการพูดจาที่ร้ายแรงทุกครั้งไปแต่รู้ไหม ว่าฉัน ก็เจ็บ ว่าฉัน ก็ร้องไห้ แต่สุดท้ายถ้าเธอต้องไป ฉันไม่ขอไม่โทษอะไรอยากพูดสิ่งนี้ให้เธอเข้าใจ ที่ทำไปเพราะฉันไม่รู้ตัวแต่ก็รู้เวลาไม่พอหรอกจะให้ฉัน แก้ไขอะไรมันคงไม่ทันแล้ว ลากันวันนี้ฉัน ขอเพียง บอกว่ารักเธอ
ฮะ
และสุดท้ายถ้าเธอต้องไป จะไม่ขอไม่โทษอะไรอยากพูดสิ่งนี้เธอเข้าใจ ที่ทำไป ไม่รู้ตัวแต่ก็รู้เวลาไม่พอหรอกที่ให้ฉัน แก้ไขอะไรมันคงไม่ทันแล้ว ก็รู้ว่ามันก็สมควรเดินจากไปไม่ต้องหันหลังมาแต่อยากให้ไม่ต้องแต่ให้เธอได้รู้สิ่งสุดท้าย ว่าฉันรักเธอ No,
อืม จบแล้วไปจะเก็บยัง
กำลังช้อนเข้าไปข้างในก็ได้วะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
ถือน้ำไปให้หน่อย
แต่ก็รู้เวลาไม่พอ
โอ้ยอยากมัดผม
ที่ใช้เรามันฉันทำนะ
อะไรวะ อ๋อเปิดเพลงเหรอ?